สวัสดีค่ะ พวกเรา FEVER ค่ะ สวัสดีค่ะ บอส FEVER ค่ะ
สวัสดีค่ะซู FEVER ค่ะ
สวัสดีค่ะใบหมอน FEVER ค่ะ
ค่ะ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของงาน Two Shot ของพวกเรา FEVER นะคะ รู้สึกตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เมื่อกี้หนูได้ออกไปดูข้างนอกเนี่ยบรรยากาศค่อนข้างคึกคืนเลยทีเดียวนะคะ อืม
อืมก็รู้สึกว่ามีความพัฒนาทั้งตัว member เองแล้วก็ตัวงานเองด้วยค่ะ จัดได้แบบดีกว่า <laughs> ปีที่แล้วยิ่งขึ้นมาอีกอะไรอย่างนี้
อ่ะไม่หมดละ
เออหนูยังไม่ได้ออกไปดูข้างนอกแต่ว่าในบูธแบบเวลาแฟนคลับเข้ามาก็สนุกดีค่ะ
อืม
ทุกคนตลกจัง
ค่ะนอกจาก Two Shot ของเราครั้งนี้มี fansign ก็คือจะต้องนำอัลบั้มที่สั่งแล้วเอามาให้พวกเราเซ็นค่ะ ใช่ ปกติจะมีปีละครั้ง แน่นอนว่าก็ต้องตื่นเต้นค่ะ หนูก็ตอนแรกเหมือนจะไม่ตื่นเต้นแต่แบบพอเจอหน้าแฟนคลับก็เออตื่นเต้นนะ ใช่ของหนูคนแรกเลยลืมของลืมของที่ระทึกให้พี่เขา
อ๋อ วันนี้ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเอ่อแต่งตัวแบบมาจัดเต็มมาก แล้วก็ได้เจอคนคนแบบทุกคนที่เขาเป็นแฟนคลับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อด้วยความที่มันเป็นสถานการณ์โควิดด้วยอะไรอย่างงี้ แต่เขาก็แบบยังมาเจอเรายังมาคุยกับเราก็รู้สึกดีมาก
อ่าหนูก็ตอนแรกรู้สึกแบบไม่ตื่นเต้นเหมือนกันแต่ว่า
อืม
พอเข้าไปก็แบบเออก็เหมือนจะตื่นเต้นแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ตื่นเต้นเพราะแบบทุกคนที่เข้ามาแบบว่าแบบเป็นคนหน้าคุ้นๆแล้วก็แบบมาคุยเล่นกันสนุกอะค่ะ
อ่า ก็เหมือนได้มาเจอแฟนคลับกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แต่แค่เป็นงานของพวกเราเองแค่นั้นเองอืม
แล้วก็ใกล้ชิดกันด้วยแบบ
ใช่ใช่
คุยกันตัวต่อตัวอะไรอย่างงี้
อืม
แล้วก็ข้างนอกค่ะมีบูธต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Official Good ค่ะ แล้วก็มีบอร์ดเกมมาด้วย
อืม
ถ้าเกิดว่าใครแบบเบื่อๆ ก็ไปเล่นได้ค่ะ แล้วก็เอ่อมีโซน trade อะไรอย่างงี้ของ
ใช่ใช่ใช่
member กันอะไรอย่างงี้ค่ะ
คือปกซิงเกิลอัลบั้มล่าสุดของเราชื่อว่า Underground ใช่ไหมคะ แล้วธีมของพวกเราเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบว่า street
อืม
สเก็ตบอร์ดทุกคนจะมีสเก็ตบอร์ดนะคะ แต่มีคนเดียวที่ไม่มีก็คือปายค่ะ
มีมี skater board ด้วย
<laughs> แต่ปะแล้วปายเรียกสเก็ตบอร์ดว่า skater board นะคะ วันนั้นก็อ่ะพี่ซูเล่านี่เป็นไง
วันนั้นก็ <laughs> วันนั้นก็ตอนแรกตื่นเต้นค่ะ
ตอนมาถึงอ่ะ
แล้วก็เห็นพอเห็นสเก็ตบอร์ด แล้วก็เลยลองขึ้นไปแบบเอ้ยตัวเองทำได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย พอขึ้นไปปุ๊บถ่ายจ้า <laughs> ลง
มีคลิปอยู่นะคะ ไปดูได้ใน Fever Day ค่ะ มาถึงมาถึงปุ๊บปุ้ง <laughs> แบบเพิ่งมาเลยอะ
มามาเท่ด้วยนะ
ทำคอนเทนต์หน่อยคอนเทนต์คอนเทนต์
มาเหมือนเท่
ใช่ พวกเราล้มเพื่อคอนเทนต์นะคะ หนูก็ล้มเหมือนกัน อันนั้นแบบแกล้งล้ม ไปหมดอะล้มปะ
หนูไม่ได้ล้มค่ะ
แล้วเราทำอะไรวันนั้น
ไม่ได้ทำอะไรหนูก็เท่ๆตลอดเวลา
โอเค
โอ้ย ถามว่าเปลี่ยนลุคไหมสำหรับหนูนะ หนูกระโปรงของหนูเองอะไรเงี้ยแต่เป็นเสื้อที่แบบเขามีสปอนเซอร์ให้ทุกอย่างนอกนั้นก็เป็นแบบแนวหนูเอง
ก็ ไม่ถือว่าเปลี่ยนลุคค่ะ แต่ว่ามันแบบเสื้อมันเท่ขึ้นอ่ะแล้วทำให้เราแบบดูเออดู street อะไรอย่างงี้ใช่
แม่มอน
เออลุคก็เปลี่ยนสำหรับหนูแต่ว่าแบบชุดในวันนั้นเหมือนชุดที่หนูใส่ปกติก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเปลี่ยนมากค่ะ
ก็คือเหมือน feel แบบว่าเขาก็จะ match ชุดให้กับพวกเราเนี่ยให้มันเหมือน character ที่เราเป็นอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ แค่เหมือนแบบว่ามีความ street มากขึ้น แล้วก็มีความแบบเด็กเท่สเก็ตบอร์ดอะไรอย่างงี้มากขึ้นแค่นั้นเองค่ะ ค่ะ พวกเราก็ขอฝาก FEVER ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งรู้จักเราก็สามารถไปฟังเพลงได้ทุก streaming music ทุกช่องทางเลยนะคะ เพจก็ติดตามได้ที่ Fever หรือว่าอ่ะ Fever Thailand หรือว่าจะติดตาม member ก็มีชื่อตามด้วย Fever นะคะ แล้วก็ YouTube ก็ไปกด subscribe กันได้นะคะ Fever Thailand นะคะ แล้วก็สุดท้ายฝาก เอ็ม วี ของพวกเรานะคะอ่ะของพี่พี่ซู unit แหละ
เอ็น จี แอล เอ็ม ดี ค่ะ แล้วฝสามารถไปฟังได้แล้วนะคะ
อ่าแล้วก็ของเราเป็น
Stop ค่ะก็ฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งเหมือนกันค่ะ
ช่วยกันปั่นวิวด้วยนะคะ
เอ็ม วี ใหม่น่ารักมากๆค่ะ
เจียม ขอบคุณค่ะ